โอ้
ว่าไงเพื่อน
เราอยู่กับเกมอะไรวะ
World War Z วะ
Yeah yeah อี พี อะไรวะเพื่อน
สอง
Yeah
หา
กดเลยสัตว์ละเฮียอะไร
กดเลย
เออ
ถ้าเก็บหมดทุกด่านนี่ทำไงดีวะ ทำใจลำบากกว่าเพื่อน
แต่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  แต่แต่แต่
ไม่ไม่ไม่ใช่
แต่
ล้างใจไอ้สัตว์
แต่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  เฮีย เมาไอ้สัสนึกว่าเมา เบื่อมันหลวนนะเฮียพูดไปเรื่อยไอ้สัส
เอ้ยเหี้ยตรง
เออ โอ้มึงกดข้ามนี้รออะไรวะ
กูกำลังเข้า
กดข้ามดิ
ตอแหลไอ้เหี้ยมึงยังไม่เข้าเลยสัตว์
อะไรกูเข้าแล้วนะ
ตอแหลจัดไอ้เหี้ย
เนี่ยกูกำลังยิงเนี่ย
ตอแหลชิบหาย เข้าพ่อมึงไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแม่งเป็นต่อกันมาเลยนี่หว่าไอ้โป
ก็มันเป็นก็มันเป็นต่อไง
กูก็เล่นเนื้อเล่นมั่วเล่นตัวมาตั้งนานเลยสัตว์ เอ้ากูได้เอเคโอ้ยเนี่ยติ่งอยากได้ลูกซอง
คุณนัว
Well, it appears my associates on the other side of
มึงยิงทำไมมึงยิงทำไม
กูลอง หน่อยไอ้เหี้ย
this door is either passed out drunk or deceased.
ลายล้นหนังเหนียวจริงเปล่า แล้วมึงทำไมต้องเอาตัวทหารมาด้วยวะ
อาจจะได้แบบ
มึงเลี้ยง
ตามโลไงตามโล
เข้าเส้นไอ้สัตว์ อุ้ย
อะไรวะ
ลูกซอง
กูมี
ซองเล็ก
กูก็มีสองเล็กอ่ะ
ไม่เอาดิเอาปืนพกด้วย เพื่อนเพื่อนเพื่อน เชี่ยอะไรเนี่ยใส่กระสุนเหรอเชี่ยระเบิดกระสุนระเบิด ปืนพกด้วยปืนพกด้วย ไม่ได้ มึงมึงรีบเคลียร์ไง เปิดไงวะเนี่ยประตูเนี่ย อันแน่กูมีระเบิดกระสุนกูเป็นระเบิด หมดแม็กกูเลย
กูเปิดนะกูเปิดประตูเลยนะเปิดแล้ว
เคลียร์ละ รีบไงรีบไงเห็นด้านนอกไหมเนี่ย
เปิดแล้วไม่ทันละ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ยเชี่ยปืนกูแม่งอัปเกรดจัด เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน กระสุนระเบิดหมด
หลังเข้ามึงเนี่ยไอ้คุย
เอาเชี่ย ไฟไหม้ไฟไหม้
กูทำ ทำภารกิจก่อนเพื่อน ไหลไหล
โอ้สมมติว่าถ้ากูติดใบแดงกับมึงก็แบบนี้เลยปะ
ฮะ ไม่ได้เครียดเลย ไหวไหมนะเป็นทหารกินนี่อ้วน เฮ้ยขึ้นบนขึ้นบน
เห็นนะ ขึ้นไงไว้สัตว์
อืมอืมอืม
เดี๋ยวนี้มันมีเวลานะเอาล้ำล้ำ
กูขึ้นไล่เหี้ยไหวไหมเนี่ย มึงก็ขึ้นมาข้างบนอะไรนะ
อะไรมันอยู่ด้านล่างเดี๋ยวกูเตะปากแตกก็มึงไอ้เหี้ยปอ
อ๋อเหรอ
ไอ้สัตว์เอาสิปอเพื่อนปอเพื่อนโอ้กูตายอีกแล้ว มึงมึงโอ้โหมึงไม่ปล่อยกูตายแล้วค่อยชุบกูเลือดจะได้เยอะกว่าเดิมหน่อย ไม่น่าเลย
นี่โอมี
อยากเป็น
ยายาปะเนี่ย นี่ยายามาเอา
ไหนวะ ฮ่าฮ่า
Need to reload.
เจี๊ยบ รอเฮียอะไรล่ะปอ ไม่ออกสักที
เออเต็บจำ โอ้โหแม่งเยอะจัด
กูไม่แคร์คำคนกูไม่สนคำด่า
โอ้มึงอยู่ข้างนอกเหรอไอ้เหี้ยรีบไปไหนวะ
แต่แล้วมันภารกิจภารกิจอุ้ยเหี้ยเยอะเยอะเยอะโอ้โหปอเพื่อน
โอ้เยอะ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 
เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงนี่ตรงกูโคตรเยอะไอ้สัตว์มาเอาเลยอ้วนมาเอาอ๋อ อ๋อ โยนระเบิดกูไอ้อ้วนบึ้ม ไม่ตายด้วยไอ้ระเบิด มึงมึงเฟี้ยวขึ้นไปละ
มาแล้วเพื่อนมึงตาย
เออ อย่าที่กูแดกไปเปลืองแท้
I'm hurting bad.
ยิบหาย บอกว่าลืมอ่ะ เหี้ยกระสุนจะหมด
โอ้
ของนายของนาย อย่าอย่าอย่า เอาหน่อยแล้วกัน ปิดประตูได้ด้วยเหรอวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยมันปิดเองอะ
ขอเพื่อนห้องที่สองปลดล็อกแล้ว
ฮะ
เร็ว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 ห้องที่สองปลดล็อกแล้วมึงยิงเหี้ยอะไรกันยิงจังวะ
Need to reload.
ว้า คุณคุณ
คุณคุณ
เก็บไว้ที่นั่น
โดดเข้าอย่างเงี้ยผิวกระสุนกูต้องการกระสุน แน่
อุ้ย
อู้ยเหี้ยเอ้ย
Creepy bastard.
โอ้ยาหวานเจี๊ยบ
โดดโดดยาด้วยยาด้วย อิ่มกูอิ่ม มีป้อมปืนด้วย
อุ้ยโอ้ลูกสองลูกสองยาวลูกสองยาวสองยาวสองยาว
Let's move.
สองก็เฮียแล้วเพื่อน สองก็ตองนี่หว่า
ไหวไหมเนี่ย
ป้อมปืนตั้งไหนดี
เฮ้ย ป้อมปืนวะ
Supplies.
แม่งไม่ใช่ป้อมปืนอัตโนมัติอีก
เนี่ยกูมีป้อมปืนอัตโนมัติกูตั้งนี้แม่ง เลย
Auto turret running.
อันเนี้ยแล้วของกูแบบ autopilot ตรงนี้ละกันเอาไว้ยิง
Got a heavy weapon.
ควยเยอะจัด
เฮ้ยช่วยกูด้วย
อยู่ไหนวะ
กูอยู่นี่ไงเพื่อน
มึงอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนเนี่ย
โอ้ย เด่นเด่น แล้วก็ลืมกดไอ้ที่นี่กันโอ้
I hit the switch. It's working.
ข้างในนี้มันมียาอยู่ป่าวะโอ
ไม่มีแล้วเก็บแล้ว
เก็บขี้อย่างเยอะแยะไอ้ขี้
เออสุดท้าย ก่อนตะวันบ่ายแสงลงมา นายสั่งให้ลงมือฆ่า ซอมบี้ ตาดำๆ เดี๋ยวชิบหายที่ทำไมกูไม่ตั้งฝั่งนี้วะแม่งกูได้ยิงแม่ง ปอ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 มึงมึงมึงไปอยู่ฝั่งนู้นฝั่งอยู่ฝั่งฝั่งนู้นตรงข้ามกูเนี่ย นี่นี่นี่มึงไปอยู่ฝั่งตรงข้ามกูแล้วมึงจะได้ยิงให้กูเดี๋ยวกูยิงให้มึง ยิงมึงยิงให้กูนะ ทำไมรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยวะเห็นเรียมเห็นหัวมันแผลบ
Need to reload.
ปลอดภัยแล้วฝั่งมึงอะหมดแล้ววะ
รถไฟแล้วฝั่งมึงอะมาแล้ว
พอแล้ว รอแดกเลย กินนิ่มกินนิ่ม ให้พวกลูกน้องมันยิงกากๆไปเรามีของแค่เว้ย
เฮ้ยโอ้มึงระวังตรงนี้ให้กูด้วยนะไอ้เหี้ย
ด้านหลังเออได้ได้ได้มันยิงได้ บอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนมึงลืมดูให้กู
โทษโทษโทษ
เชี่ยเลย
Reloading. Cover me.
มันปากกาเราจะแตกวะ ไอ้เหี้ยฝั่งมึงไม่ขึ้นเลยเสียขึ้นแต่ฝั่งนี้อีกกูวางผิดฝั่งแท้
ตายหมดแล้ว
ผ่าน easy
Easy man
คลิกคลิก
คลิกคลิกน้ำ
<laughs>
นี่เลยเว้ย แล้วมึงแล้วมึงไม่ตั้งฝั่งนู้นวะ
ไอ้ก่อสู้ขึ้นรถไฟได้เลยเปล่าวะ
มันจะคิดแล้วมันไม่ทำอะไรกันไม่รู้เหมือนมันจะเข้าไปในอุโมงค์มั้ง
เราหรือรถไฟ
เราเลยแหละ
ไอ้ปอพี่กูสงสารเพื่อนว่ะแม่งมึงฆ่าอีผู้หญิงนี่ดิ กูสงสารมันว่ะไอ้เหี้ยเลือดแม่งน้อยเกิน
On your feet, soldier.
เออเยอะกว่าเดิมหน่อยละ จิตใจดีจริงๆโดดลงนะ
ขึ้นไปข้างบนนี่เฮียมันจะโดดลงทำเฮียอะไร
แล้วมันโดดได้ปะโดดไม่ได้
มันโดดไม่ได้ โอ้เก็บลูกซองเลยลูกซองรัว
ไหนวะ
นะ
That big vent looks like our only option.
แล้วเรื่อยอ่ะมึงเอา ปะ
ไม่เอา เฮีย
Let's move.
ไอ้เหี้ยนี่มันลูกซองเหรอวะกูเพิ่งรู้เนี่ย นายสั่งให้ลงมือฆ่า
There's a switch right here.
ซ้าย ไอ้จ้าพอรู้สึก
Got the creeper.
ปรสิต
จี้เหี้ยอะไรสัตว์
Some kind of gas down here.
ปรสิต
That pipe should hold our weight.
เห็ดเล่นแค่นี้มึงจี้กูเหรอ
Fans ain't working. Gotta get them running again. We got a fan switch here.
ไหนวะน่ะ
Let's get this aired out.
กดหลายปุ่มชิบหาย
รีบทำภารกิจให้เสร็จเพื่อนโอ้มีหนู
ชิบหายละ โอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
โอ้ยเหี้ย เยอะชิบหาย บอกเพื่อนลืมเลย
We've got an infector!
หลังหลังหลัง
เอารีบลงไปข้างล่างให้ได้เพื่อน
ยิงหลังให้อยู่ หมดยังนะล่างเหี้ยลืม
แล้วกูกำลังเคลียร์
Down. Screamer is the priority.
บึ้มไปหมด
Infector down.
ลง
Come on down.
บอกเพื่อนมันหลังมา
I did goddamn fan won't work without a key.
ฝั่งขวาฝั่งขวา หมด ไอ้ย่า
ไปไหนต่อวะ มันให้กูไปไหนอะ
โอ้โหพวกไหนตกใจเหี้ยจริงจังเลยอ่ะ เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน
Big ball is down.
มันโดดมันโดด
One of ours is down.
เหี้ยอะไรเยอะจังวะ
ไปทางไหนอะเอ้ยไปทางนู้น
นู้นนู้นนู้น ยิงแรงยิงแรง
ข้างในข้างใน
เยอะจัดไอ้สัตว์เยอะจริงโอ้โหเชี่ยขนาดนี้ไอ้พี่มึงเล่นเถอะเยอะเกินไปแล้ว
Screamer is the priority.
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ระเบิด
ไหน
เก็บละ
Need to reload.
หลังเพื่อน
ไปได้เพื่อนฝ่าไป ฝ่าไป
ชุบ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 
ตาย บึ้ม เพื่อน
อะไร
เพื่อนมึงต้องไหวเพื่อน
ไอ้เหี้ยอีกตัวที่มันดาวอยู่ไหนวะเอ้าเหี้ยไม่เห็นตัวเดียวอ่ะกูลืมชุบเพื่อนโอ้โห sorry sorry
We get
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ
กูแบกเองกู้แบกเองกูแบกเองกูแบกเองเกมนี้กูแบกเอง อยู่ตรงไหนกันเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ปอมงดาวอีกแก
ตายครับ
ทำไมมันเยอะจังวะ แป๊บแป๊บกำลังยิงให้ กำลังขวาดลาน
เฮียรีบออกไปให้ไวให้ว่อง
ยากจริงวะ
I'm not doing great.
เร็ว เร็ว
Target the screamer!
ไอตัวเสียงอะไอตัวเสียงอะไอเหี้ยเสียงอะ
เออ มานี่ก่อนมานี่ก่อนโอ้
ยิงยิงเสียงดิกูไม่มีปืนไกล
กูไม่ได้กูไม่ทันจริงละไอ้เหี้ย
I need a medic.
มึงต้องยิงแม่งไล่ตัดปล่อย
เก็บตัวก่อนนะเก็บของก่อนนะ
เหมือนเหมือนเหมือนศัตรู
ระวังหลังเหมือนมันจะมาแล้ว
ใกล้ละ
Screamer is the priority!
แดงๆอย่างนี้ชัดเจน
Bull incoming!
เหี้ยละ
Look out for the bull!
ลูกซองรัวลูกซองรัวลูกซองรัว
Screamer in the area!
ดิ้นดิ้นดิ้นมีดิ้นมึงมีดิ้นดิ้นแตกอ่ะไอ้สัตว์หมดไปยี่ห้า
แล้วไปตรงไหนต่อวะไอ้เหี้ยข้างในอีกอะ
ไหนไหนวะน่ะ
ต้องไปเอาตรงศพซอมบี้ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างในมียา โอ้ยหวานเจี๊ยบเอาไปเอาดิ
ได้ละ
เดี๋ยวกูมารอข้างนอกกันนะ มาเลย
โอเค
Requesting meds.
อย่าลืมเติมกระสุนอีก ว้าวความแตก
Not out yet. Okay, I got this. Fans are clearing the gas.
สบาย จ้ะ easy เริ่มเริ่มไม่ easy แล้วมันเริ่มไม่ easy แล้ว
เกาะกลุ่มกันไว้เกาะกลุ่มกันไว้
I'm good. Let's move.
เราต้องไปไหนต่ออ่ะเฮ้ยลงล่างโอ
เชี่ยลงไงวะ
เออลงล่างมา มันบอกให้เราลงเราก็ต้องลง
มันไม่ได้บอกมึงเดา
ไม่ได้บอกเหี้ยเลยมึงดูเนี่ยไอ้โง่
ก็มึงเดาไอ้เหี้ย
แม่งเต็มเลย
มันไม่ได้พูดเป็นภาษาไทยบอกซะหน่อยให้ลงล่าง เยอะจริงไอ้เหี้ยเพื่อน หลัง
Find the freaking key.
อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีเราต้องเคลียร์กันทีละเว็บ
We gotta go get him.
สิงปืนไวสิงปืนไว
สภาพ
ฝั่งไหนกา
ด้านล่างอีกเพื่อนด้านล่างอีกล่างอีกล่างอีก เขาไม่จะเสียปืนไวไม่ใช่มึงสิ่งปืนไวมาไงวะ
<laughs> เฮ้ยมียาโอ้โหหวานเจี๊ยบไปช่วยเพื่อนเลย
ยามีเกียน
มีสองอันมั้ง
ขอขอหนึ่ง ทำไมภาพมันเบลอวะ
Standard issue.
เฮ้ยกูโดนเหี้ยอะไรเฮ้ยมันมีแก๊สพิษโอมรีบไปปิดอันนั้นเลยเร็วเร็วเร็ว
ปิดวะ เออวะเหี้ยอุ้ยเชี่ยปิดดิปิดดิปิดดิมือไปปิดดิ
ปิดไงอะเฮ้ยปิดไงอะ
เร็วเร็วไอ้เชี่ยมันจะตายแล้วกูไม่ไม่ไม่มานะกูนี่แหละอ้าวเรียบร้อย
กูตายกูตายเรียบร้อย
I'm not gonna make it.
สัตว์
กูว่าแล้ว
I got you, buddy. Up and at 'em,
เหี้ยมันเป็นอะไรเงี้ย เฮ้ย
Anyone carrying meds?
เฮ้ยไอ้เหี้ยออกมาก่อนออกมาก่อนไอ้สัตว์จะตายอ่ะหมด
โอ้มันต้องขึ้นไปมันต้องขึ้นไปไงถึงจะรอดอ่ะ
Oh.
ไม่ไม่ตรงนั้นแหละตรงมึงอะตรงมึงไปเดินไปอะ
Find meds. Not out yet.
โอ้ยโอ้ด้านล่างมันเป็นพิษ เชี่ยเกือบตาย
เริ่มปิดยังไงอะ
ยากูหมดเลย เฮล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 ยาหน่อยเฮลยาหน่อย ไม่มียาด้วยแต่ละคน กูลงไปด้านล่างแม่งรอยาไปสองแพ็คอะ หลัง
ไปโอขึ้นไป เหมือนเหมือนจะ แก๊สระบายแล้วปะเออแก๊สระบายแล้วโอ
ไม่ชั้นล่างมีแต่แก๊สไง
เออมันระบายแล้วตอนเนี้ยกูกูกูเปิดระบายแล้ว
ยอดยอดอุ้ยเหี้ยปอจบแล้วเพื่อนมันจบแล้วกูจบแล้ว โอ้เฮลเฮลปืนปืน ยิงกูจริง
ลงไปข้างล่างเพื่อนเลยเพื่อน อุ้ย
เยอะเยอะไอ้สัตว์ ชุบคุยทีเพื่อน อ่ะ ไปละกูไปละไม่รอละ
รีบลงไปให้ให้ไวสัตว์
ดีนะปืนกูชุบระเบิด
ระเบิดอืม ตอนนั้นมียาปะ
ไม่มีแล้ว
No problem here.
เหี้ยไปไหนเยอะแยะวะสัตว์
กูอยู่ในทางอะกูก็ทนปั๊มยาไป ถ้าโดดไปเจ็บ
จะมียาให้กูปะวะ
ทรงไม่น่าจะมีอะไรวะกูว่า
รีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งให้ไว
กูจำได้ละกูจำได้ละกูจำได้ละด่านนี้เราแพ้
Swarm coming down!
ตรงนี้แหละวิ่งวิ่งด้านบนก็มีด้านล่างก็มากูจำได้เลย ที่จะจริงจังอ่ะทำไงเนี่ย วิ่งวิ่งวิ่ง เยอะเกินไปละมันจะเยอะเกินไปละจะเยอะเกินไปละจะเยอะไอ้ปอปอเพื่อน เยอะจริง
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะกูตายปะเนี่ย
โดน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 เหี้ยไม่รู้อุ้ยเหี้ยอะไรเขียวๆอีกอะเอ้า
กูตาย
เอาแกเอาอีก เอากูตายไอ้เหี้ยจบละทุกอย่างมันจบละ
ข้าไม่ค่อยดี
ห้าสิบวิเพื่อนรอกูวันเลือดกูจะเต็มหลอดเพื่อนห้าสิบวิไม่ทันแพ้
ไอ้สัตว์เอ้ย
เลือดเราน้อยเฉยไอ้เหี้ย
เอ้ย มึงจำมึงเลย
Choice but up.
เก็บแรงไว้โอเก็บแรงไว้ก่อน เดินเดินเอา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ๋อของไม่แล้วมันเพิ่มแรงไงวะเดินเออเดินนะ โอ้โห
โอ้
เฮียด้านบนเยอะจัดด้านบนเยอะจัด
Man down!
กวาดล้านก่อน
รวมกันไปเป็นน้ำรวมกันมาเป็นน้ำไอ้สัตว์รวมกันมาเป็นน้ำไอ้สัตว์ใครปลา
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู เอาละเป็นจุดเดิมละ ล่วงกันไปเป็นน้ำล่วงกันไปเป็นน้ำล่วงกันไปเป็นน้ำกูปาระเบิดรอเลย ระเบิดไอตัวระเบิดไอตัวระเบิดปึ้ง สบายมากไอ้เหี้ย easy จัดมึงยักษ์หรอมึงยักษ์หรอ
เหี้ยละ
อย่าขวางอย่าขวางหลบดิ บึ้ม
ไอ้
แตก อย่าพึ่งอย่าพึ่งมันมีอีกอย่าพึ่ง ด้านหลังด้านหลัง ชิบหายแล้ว ไม่ฟังกูแล้วไม่ฟังกูแล้วช็อตอย่างนี้ หนีกูไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เร็วเร็วเร็ว
เฮียกระสุนเหลือสิบนัดเหลือเหลือสี่เก้า เฮีย
เร็วเพื่อนเรารอดแล้ว
สุนกระสุน
เฮ้ยเรารอดแล้ว
ปืนกลปืนกลกูไม่มีกระสุน รอเที่ยปอด้านหลังแม่งโคตรเยอะ
โอมเข้ามาก่อนโอมเข้ามาเร็วๆปิดประตูก่อน ปล่อยแม่งไอ้เหี้ยโง่เอ้ย
ทาพิโยอ้าว ว่าละ ต้องมีลืม กระสุนมียามีละยาหลายแพ็ค
โอ้ยสวย
ขอได้พันกันหน่อย
โอ้ย พักเหนื่อย
I think we got them all.
ไอ้เหี้ย
Ready to go.
Reload กระสุนให้พร้อมเพื่อน เข้าสู่สงครามอีกครั้ง ถึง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 
กูมันต้องมีอะไร
ไม่มีอ่ะเงียบกริบ
โอ้ยมึงมึงเหมือนกูเห็นของว่ะ เออมา
เฮ้ยระเบิดระเบิดมึงมีระเบิดยัง
มีมีสองมีสอง
กูมีเออยา
โอ้บอย
ความจริงเราควรจะแบ่งยาให้บอทนะเว้ย
เออเดี๋ยวมันก็ตายไงไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราชุบมาใหม่
เฮ้ยเรากลับมาที่เดิม
เหนื่อยสบายมาก
แล้วลงไงอ่ะอ๋อ
จะจบแล้วสินะ
มาแล้วเพื่อนเร็ว
อี พี ที่สองนี่มันง่ายได้จริงๆไอ้ปอเพื่อน
อ๋อเราอยู่เราอยู่อีกฝั่ง
เปิดคอมพิวเตอร์ อ๋อยังมีป้อมมีป้อมเหมือนเดิมเว้ยนี่ป้อม auto ตั้งไหนดีเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน
ใครโดนใครโดน
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเชี่ยตัวใหญ่ก็ บึ้ม เหลือเม็ดเดียวละ
ตัวใหญ่ไอโอโอ
บึ้ม
สวย
หมด หมดหมดเลย
หมดไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยี่สิบสี่วิอ่ะ
มึงดูด้วยมึงดูด้วย
ต้องขึ้นไปต้อง ต้องเฮียอะไรยี่สิบเก้าวิไอ้เฮียอะไรวะ
I need meds badly.
รถไฟรถไฟ เฮียอะไรสิบห้าวิเฮียอะไรวะ ระเบิดเฮียอะไรวะปอถ้าเราไม่ทันเราจะ
กูไม่รู้กูไม่รู้
เฮียโดดลงไม่ไม่เป็นไรกูนึกว่าแม่งถ้าไม่ทันจะขึ้นรถไม่ทัน เฮียอะไร มึงต้องทำไงเนี่ย
กูไม่รู้ ต้องต้องคุ้มกันไอ้พวกนี้
ไม่เราเราต้องยิงไว้ก่อน เกมเฮียนี่มีมีเป้าหมายแล้วนอกจากยิงหรอก บอกเพื่อนมันไปหามึง บี้เต็ม
โยมาฝั่งนี้ฝั่งนี้มั้ง
นู่นนู่นนู่นฝั่งนู้นมาอีกแล้ว
ฝั่งนี้มีไหม
ลืมลืมมีทุกฝั่ง อ๋อต้องการรถไฟ
เฮ้ยโหหลัง
หายแล้วเชี่ยเอ้ย เติมเพิ่มแป๊บ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ปอ ฝั่งกูฝั่งกู เชี่ยมันจะปีนมาด้วย ไอ้สัตว์หัวหัวหมอชิบหาย ป่าระเบิดไม่โดนนะใครนะแป๊กชิบหาย อืมลืมล่ำเบ้เม็ดเม็ด สอง
อุ้ยโอ้ช่วยกูด้วย
อุ้ยที่จบ ที่หายแล้วโอ้
คือ
ไม่ดูรถไฟกัน ไม่ดูรถไฟไงกูก็ดูฝั่งนึงแม่งไม่มีคนดูอีกฝั่ง
ไอ้สัส
โอ้โห
เอ้ย
ถึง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 
ซอมบี้มาไอ้เหี้ย
อือ
โอ้โหซอมบี้หาย
อย่างกับอ้วกไอ้สัตว์
ระเบิดมีไหมน่ะระเบิดไปเอาดิ
มีมีสองอัน ฮ่าเพื่อนถึงจุดเดิมละ
ทำไมมัน
มึงอย่าลืม
แปลกๆวะ
มึงอย่าลืมดูรถไฟนะไอ้สัตว์
Hey, Stevie, we made it back to the hub.
ลงไงเนี่ยไอ้เหี้ย อ้าวเหี้ยยังไงเนี่ยเอานี้
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเปิดเปิดอะไรนะตั้งตั้งของก่อน
มีกล่องอาวุธ เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเก็บกล่องอาวุธด้านบนเอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนรั่วอะไรกันอีกวะเอ้าเอ้ารั่วรั่วรั่วเลย
เพื่อนตาย
Spotted a screamer!
กูลวกกับเพื่อนเลยน่าจะโดนปรสิตว่ะ
I can't get up.
ขีปนาวุธปอปอขีปนาวุธเอาไหม
มีอาวุธที่อะไร
ด้านหลังมึงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แต่งแต่งอะไรให้ดีๆก่อนโอ้
เดี๋ยวกูขีปนาวุธอ่ะ
แต่ง
Machine gun is set.
ไหนวะไอ้เชี่ยเอ้ากล่องอาวุธหาย
เก็บไปแล้วอะกล่องอาวุธอะไอ้เหี้ย
ด้านล่างนะ มึงมึงเก็บหลายกล่องแล้วเหรอ
โอ้มึงเอาไปตั้งไหนกูตั้งไม่นี่เนอะจะได้แบบยิงยิงพวกแม่งเลย
ยิง ไม่เอาว่ายิง ข้างรถไฟอะ
Workstation, ready to go.
ไม่เอาไอ้เหี้ยมึงยิงอย่างนี้เลยซึ้งๆเลยมันจะได้แบบเบาแบ่งเบาภาระเราหน่อย
ไม่แล้วถ้ายิงข้างรถไฟก็รอมาแค่ข้างรถไฟแล้วก็ยิง
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ย
มึงเป็นที่อะไรล้ำยังวะไอสัตว์ แม่งกูก็บอกอยู่ยิงข้างรถไฟข้างรถไฟแม่งเฮ้ย
รอเลยโอ้
ไปมึงมึงไปบอกนู้นให้บอทมันกันหลังให้เรา แต่มันจะกันให้มึงหรือเปล่าไอ้เหี้ยเนี่ย เออตามไปปอไปดิ
Can someone get me some meds?
ยิงเอาไอ้เหี้ยไม่ตามมึงเลยปอบอทอะ
ฮะ
ยิงเหี้ยนี้ก่อน กูจะรอดูแบ่งเบาภาระจริงไหม
<laughs> เชื่อกู
กูก็บอกอยู่ให้รอยิงข้างรถไฟ หมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วภาระมึงอะมีตั้งหลายเวฟหมดตั้งแต่เวฟแรกว่าเลย ไอ้ทำใจไว้แล้วล่ะตั้งแต่ปอบอกว่าแบ่งเบาภาระ ใช่มัน
มาโล
กระสุน บึ้มสาด อาร์ พี จี เว็บใหม่เว็บใหม่ประจำการปืนปืนกูแตก เป็นไปได้ไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โอ้ช่วยกูหน่อย
ช่วยเฮียมึงดูหลังด้วย ลืมพอกัน ระวังระวังรถไฟนะ เตรียมใช้ระเบิดให้ดี
ระเบิดกูไม่มี กูมีบอม
เออ ดีครับ
กูว่ารอดละ
มีตั้งกี่มันมีตั้งกี่รอบ เอาแยะเอาแยะลืมเลยทีนี้
โอ้สองข้างเลยว่ะดูทรงละโอ้คนละข้างเลย
ยิงด้วย เออเออเออคนละข้างไอ้ปอหลัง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 เดี๋ยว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 มึงดูหลังก่อนหลังหลังบนที่เรายืนน่ะ อย่าเพิ่งไปยิงเด็ดตัวด้านล่าง ครับไอ้สัตว์ไอ้สัตว์จะเอากูแก้วมันจะเอากูแก้วแตกไอ้เหี้ย เลือดน้อยเท่าหอยสังไอ้สัส โอ้เยอะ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 สิบสองวิชิบหายแล้ว
โอ้ กลัวแพ้
แล้วเยอะจริงไอ้เหี้ยรอบเนี้ย ไม่บอทบอทกูบอทกูว่าเหี้ยบอทแม่งมันจะเติมไม่สัสแพ้แล้ว
เอาดี
ทำไมแพ้วะ อ๋อฝั่งมึงโอ้ฝั่งมึงฝั่งกูหมดละไอ้สัสแม่ง
โอ้
แม่งฝั่งมึงไอ้เหี้ยโยนกู ทำเหี้ยอะไรแม่งอยู่วะอยู่ตั้งหลายตัวบอทอยู่บอทก็อยู่กับบอทไอ้เหี้ย
คุยกูไม่น่าวิ่งไปเก็บเลยเหี้ยเก็บของเลยฮะ